สวัสดีค่ะ หลังจากที่คลิปมาตอนกลางวันนะคะไลฟ์สดค่ะ ไฟดับจ้านะคะ <laughs> เราก็เลยไม่ได้เจอกันสักทีนะคะ วันนี้ค่ะมิ้นขออนุญาตมาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะไลฟ์สดในเรื่องของ BMW นะคะที่ลดราคากันนะคะของรถมือสองคนเชียงใหม่นะคะ วันนี้นะคะน้องมิ้นอัดคลิปวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้มินก็รวบรวมมาทั้งหมด สาม คันด้วยกันนะคะ ที่จะมาลดราคานะคะสำหรับใครที่ชมอยู่ทางบ้าน อยากได้จังเลยน้องมินอย่าลืมนะคะ แอดไลน์หามินค่ะที่ไลน์ S I K H O N C M นะคะ หรือโทรหามินที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง หรือว่า ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง นะคะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะ วันนี้มินรวบรวมมาให้ทั้งหมดอยู่ สาม คันด้วยกันนะคะ ก็คือจึงหนึ่งคันแรกเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาขอเข้าเรื่องเร็วหน่อยนะคะ BMW Series ห้า ค่ะติดตัวนี้เนี่ยเป็น ห้าสองศูนย์ นะคะ เป็นตัว เอฟ สิบ นะคะ ดีเซลเนาะ ราคาเดิมอยู่ที่ แปดเก้าแปด นะคะ มินไม่ขายแล้วค่ะตอนนี้นะ ลดไป สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ใช่ไหมเออใช่ ไม่ใช่ ลดไป สี่หมื่นเก้าพัน เลยนะ เออสี่ลดไป สี่หมื่น นะคะ เหลือ แปด ห้า แปด นะคะ ลดไปเลย สี่หมื่น จากป้ายนะ เหลือ แปดห้าแปด นะคะสำหรับเจ้า BMW เอฟ สิบ คันนี้นะคะ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงบ้าง น้องมิ้นค่ะ เป็นยังไง โอ้โหทำไว้เป็นสารคดีเลยค่ะ แนะนำให้แอดไลน์หามิ้นนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ อีกคันนึงนะคะที่เป็นเจ้าตัวเล็กของเราค่ะ ตัวนี้เลย BMW เอฟ ยี่สิบ นะคะ หรือว่า หนึ่งหนึ่งหก ไอ นะคะ นี่นะ รถจดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบห้า ค่ะ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นสีขาวค่ะ เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะ ตัวนี้นะคะมินก็ลดจากไปให้ไปอีก สี่หมื่น นะคะ เหลือเพียง เจ็ด ห้า เก้า ย้ำนะคะ ดาว สองหมื่นเก้าพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของ BMW คันนี้ได้แล้วนะคะเนาะ BMW หนึ่งหนึ่งหก ไอ ตัวเล็กสเปคใครบ้างนะคะ เอฟ สิบ เจ้าตัวเล็กคันนี้นะคะ ไอ้คันหนึ่งนะคะ ด้านข้างๆนี้เลยนะคะ BMW นะคะ ห้าสองศูนย์ ดี ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว M Sport จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะ หนึ่งห้าเก้า นะคะ ลดไป หกหมื่น บาท เหลือแค่ หนึ่งสองเก้า นะคะ หนึ่งสองเก้า นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ BMW Series ห้า นะคะ M Sport นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วนะ จากคันสีน้ำตาลนะคะ จะเป็นตัว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า Twin Power Turbo Diesel นะคะ เหลือ หนึ่งสองเก้าเก้า ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับ BMW เอฟ สิบ คันนี้นะคะเนาะ นี่นะ อันนี้นะคะก็ลดราคาลงมาจากป้ายค่ะ หกหมื่น เหลือ หนึ่งสองเก้า นะคะเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ BMW ห้าสองศูนย์ ดี เอฟ สิบ นะคะ อยากได้คันไหนอยากเป็นเจ้าของ add ไลน์หามินก่อนได้เลยนะคะ ขออนุญาตไม่ลง detail ในรายละเอียด เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวนะคะ บอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ยเป็นสารคดี บี เอ็ม เลยนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะรายละเอียดเยอะนะคะเนาะอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมินนะคะ แนะนำให้ add ไลน์หามินเลยค่ะที่ไลน์ at sign K H O N C M หรือโทรนะคะ ศูนย์หกสาม สี่หกสี่ หกศูนย์สี่หนึ่ง กับ ศูนย์หกสาม สี่หกสี่ หกศูนย์สี่สอง นะคะ ทั้ง สอง เบอร์นี้นะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะคะ อยากดูคันอื่นๆเพิ่มเติมนะคะอุ้ยชุดปลิวนะคะเนาะก็ให้ add ไลน์หามินได้เลยค่ะ มีน้องๆแอดมินนะคะ คอยให้คำปรึกษาอยู่นะ อยากรู้ว่าตัวเองจะซื้อได้ไหมทำยังไงได้บ้าง add ไลน์หามินก่อนนะคะ at sign K H O N C M นะคะเนาะดูแล้วอยากได้คันไหนมีคำถามอยากปรึกษาเรื่องรถปรึกษาฟรี add ไลน์หามินก่อนได้เลยค่ะ